สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีธนูสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผจญภัยกันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตอิสระยิ่งขึ้น สำหรับลัคนาราศีธนูตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึงกับ สิบสี่ มกราคม ชาวธนูเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือ ความอิสระ ความมองไกล และพลังแห่งการผจญภัย เหมือนนักธนูที่เล็งเป้าไกลด้วยใจที่กระตือรือร้น วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำราศีธนูจะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริม ความอิสระและการมองไกล ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูรู้สึกถึงพลังในการผจญภัยและตั้งเป้าหมายใหญ่ นอกจากนี้ ดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุน จะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการเรียนรู้และการเดินทาง แต่ระวังความหุนหันที่อาจทำให้พลาดรายละเอียดในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน ดวงจันทร์ในราศีเมษจะช่วยให้คุณใช้ความมองไกล เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่กว้างไกลค่ะ มาดูเรื่องการเงิน Together บ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความอิสระและการผจญภัย เช่น การค้าขายที่ต้องเดินทาง การลงทุนที่มองไกล หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เหมือนนักธนูที่เล็งสมบัติจากดูฟา แต่ระวังค่าใช้จ่ายจาก impulsiveness ในช่วงต้นเดือน แนะนำให้วางแผนและตั้งงบก่อนลงมือ โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งเหมาะกับการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับโอกาสที่ต้องใช้การผจญภัยและการมองไกลนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนู จะได้แสดงความสามารถด้านความอิสระและการมองไกล คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องผจญภัย เช่นการสำรวจต่างประเทศ การค้าขายที่ต้องขยับขยาย หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่ต้องเล็งเป้าใหญ่ เหมือนนักธนูที่ยิงลูกศรสู่ฮอริซอน แต่ระวังความหุนหันที่อาจทำให้งานค้างในช่วงต้นเดือน แนะนำให้แบ่งขั้นตอนและโฟกัสเป้าหมายค่ะ เคล็ดลับ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน เหมาะกับการนำเสนอผลงาน หรือเริ่มโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความมองไกลค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีธนู มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่อิสระและผจญภัย เช่น การเดินทาง การเรียนรู้ใหม่ๆ หรือการพบปะในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความกระตือรือร้อนและวิสัยทัศน์ของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมสำรวจโลกด้วยกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นจากการลองสิ่งใหม่ แต่ระวังความต้องการอิสระที่มากเกินไปที่อาจทำให้เกิดความ distant ในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมผจญภัย เช่น ทริปสั้นๆ หรือเรียนคอร์ส adventure ค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีธนูต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการผจญภัย โดยเฉพาะการปวดขาหรือ hip แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่นการยืดกล้ามเนื้อ หรือ rest after travel เพื่อชาร์จพลัง สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยอิสระ เช่นการวิ่ง เทรล หรือกีฬา outdoor เพื่อรักษาความสมดุลค่ะ เคล็ดลับ วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่อิสระและมองไกลค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินเทอร์คอยส์หรือเครื่องประดับสีฟ้า เพื่อเสริมความอิสระและการผจญภัย สีนำโชคคือสีฟ้าและสีม่วง ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกกระตือรือร้นและมองไกล เหมือนนักธนูที่เล็งเป้าไกล เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีฟ้าในวันที่ต้องเจรจา หรือผจญภัยเพื่อเพิ่มพลังค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความอิสระและการเรียนรู้ เช่นบริจาคหนังสือให้โรงเรียนห่างไกล หรือสนับสนุนงานศึกษา เพราะดาวพฤหัสบดีสนับสนุนการมองไกลและการผจญภัยค่ะ อีกวิธีคือ จุดเทียนสีฟ้าในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ สอง พฤศจิกายน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีฟ้า หรือภาพที่เกี่ยวกับการเดินทางในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งการผจญภัย ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความอิสระและการมองไกล เช่น การได้งานต่างประเทศ การค้าขายที่ต้องขยับขยาย หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่ต้องเล็งเป้าใหญ่ เหมือนนักธนูที่นำโชคด้วยลูกศรไกล วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับข้อเสนอจากดู เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้การผจญภัย เช่นเดินทางหรือเรียนรู้ใหม่ ในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้คือ สาม ห้า และ สิบสอง เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความอิสระและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่นเลือกเบอร์ที่มีเลข สาม หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข ห้า ค่ะ สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความอิสระและการมองไกลให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความหุนหันหรือความต้องการ adventure มากเกินไปมาขัดขวางโอกาส ดาวพฤหัสบดีจะช่วยให้คุณสำเร็จถ้าคุณเล็งเป้าและวางแผนอย่างรอบคอบค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นนักธนูที่ยิงลูกศรสู่เป้าหมายไกล แต่รู้จักเล็งให้ตรงเพื่อชัยชนะที่ยั่งยืนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตา มนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ